หนึ่ง
สวัสดีครับโรเปอร์และชิคเก้นอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เห็นไหมครับ วันนี้ผมมาดูครับ ให้ทายครับ ห้องผมอยู่ชั้นไหนครับดูนั่นครับอุ้ยเสียวมากเสียวมากเลยครับว้าว
โอ้ยอย่ากออย่ากอ
เสียวมากเลยครับผมไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ ให้ทายนะครับว่าเนี่ยครับเป็นตึกอะไรครับ นี่ครับ อันนี้Asiatiqueผมว่าพาชมครับ นี่ครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขาก่อสร้างอะไรอยู่นะครับ แล้ว
ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ
ใครรู้ช่วยบอกใต้คอมเมนต์นี้ แล้วก็ ผมให้เวลาตอนนี้ subscribe 5 4 3 2 1 มาเลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเปิดชิคเก้นแล้วก็ subscribe แล้วก็บ๊ายบาย โอ้